สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาอัปเดต ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวที่ออเดอร์มาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ออเดอร์มาอยู่ประมาณ4หน่อนะเขาเรียกว่าซื้อมาตอนยังเป็นหน่อเลยแหละนะแล้วก็ฝังลงในกระถางในถุงดำ นี่ตัวนี้ก็กำลังจะมีใบออกมา แล้วก็มีกิ่งตัวนี้ก็กำลังจะออกเห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่ มุมนี้ก็กำลังจะออกคุณตาวิถีไทยเอาขุยมะพร้าวปิดไว้ให้มันมีความชุ่มชื้นเนาะดินมันชุ่มชื้น ตัวนี้กิ่งนี้นี่กิ่งนี้แทงทะลุขึ้นมาเลยเนาะแทงทะลุขึ้นมาเลย กิ่งนี้ก็จากนอกนะขึ้นมาเห็นบ่นี่ ท่านผู้ชมนี่ เอาปิดไว้คือเก่ากำลังแทงใบขึ้นมาตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ เปิดเบิ่งก็ได้ท่านผู้ชมนี่ กำลังจะแทงอันนี้ออกมาเนาะ ที่จริงมันจะออกหลายกิ่งอยู่1 2 3ปิดไว้ท่านผู้ชมเนาะ เขาก็ค่อยเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ตัวนี้มีสอง แง่งเขาเรียกว่าแง่งนี้นะ อยู่มุมนี้ต้นหนึ่งอยู่มุมนี้ต้นหนึ่งเนาะโอ้ เอา มาพูดถึงต้นเสน่ห์จันทร์ขาวบะนี่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่ โอ้กำลังฮิตนะคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าสั้น เสน่ห์ขึ้นชื่อว่าเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ มีความต้องการของตลาดเพราะว่าเวลาที่เอาไปปลูกแล้วมัน ใบมันกะสีก็บ่แม่นเชิงสวยงามอะไรหรอกเนาะแต่ว่ามันเป็นความฮิตความนิยมนะเขาเรียกว่า กำลัง เป็นที่นิยมว่าง่ายๆไป ฮิตติดชาร์ตเสน่ห์จันทร์ขาวต้นเล็กๆแบบนี้นี่ ต้นละ300 400ยาวประมาณ ฟุตหนึ่ง2 ฟุตนี่ ยาวประมาณนิ้ว2 นิ้วนี่ก็300 ถึง 400เนาะฟอร์มน้อยๆนะ <laughs> โหถ้าต้นใหญ่ๆเป็นพัน 2,000 3,000นะ อันนั้นก็เป็นความฮิตเขาเรียกว่ากระแสกำลังนิยม แล้วถามว่ามันมีตกไหมตกกระแสคือความโบฮิตมีไหมมันก็มีนะมันก็มีทุกอย่าง มันก็มีทั้งความนิยมในช่วงที่นิยมบ้างช่วงที่ไม่นิยมบ้างไปตาม คนที่ขายต้นไม้มงคลในตลาดนัด คุณตาท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้ เดี๋ยวนี้ต้นไม้ราคาต้นไม้ก็ตกลงไปเยอะนะจากต้นละพันก็ลดลงมาเหลือ 400-500แบบนี้พวกต้นบอนพวกอะไรต่างๆนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เสน่ห์จันทร์ขาวนะ ถ้ามีคนขายในช่วงนี้ก็สีอยู่ประมาณ บ่แพงนะบ่แพงก็ซื้อหามาปลูกได้นะซื้อหามาปลูกได้ อย่างเช่นคุณตาวิถีไทยซื้อแบบเป็นเง่านี่มาแล้วก็มาปักชำเองเนาะแต่ว่ามันจะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันคาดแต่คุณตาเชื่อว่าร้านค้าที่ขายทางอินเทอร์เน็ตร้านนี้นี่น่าจะไม่โกหกเนาะท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่ แม่นอยู่บ่ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี่แม่นอยู่บ่ ถ้าบ่แม่นก็ถือว่าเฮาก็ถือว่าซื้อมาแบบไม่ตรงปกเนาะก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์อย่างอื่นก็เอา ก็แล้วไปเนาะท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้มงคลนะ คนนิยมปลูกไว้ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเหมือนชื่อของต้นไม้นั่นแหละ คนก็เลยฮิตคนก็เลยนิยมชมชอบนะเป็นที่ต้องการของตลาด บ่ว่าสิเป็น ขายในรูปแบบของหน่อของเง่านะหรือของเป็นต้น ก็ยังขายได้ เป็นไม้ประดับสวยงามไหมก็อยู่ในระดับอยู่เนาะสวยงามขึ้นชื่อว่าเสน่ห์จันทร์ขาวปลูกไว้ในกระถางมันคนเห็นเขาหนจักป้า เสน่ห์จันทร์ขาวของคุณตาวิถีไทยนี่สวยจังเลยเพิ่นว่าเป็นมงคลด้วยนะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะต้นไม้ทุกสิ่งทุกชนิด คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันนะ คนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆต้นไม้นี่ก็สิตรบอบอวลไปด้วยออกซิเจน เพราะ เขาคลายออกซิเจนออกมาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศว่าง่ายๆ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูสามารถที่จะเอาต้นไม้ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี่มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีเนาะได้ระบายสี <laughs> นักเรียนมักชอบ วิชาศิลปะครู เอามาสอนในวิชาอื่นๆได้ไหมได้ วิชาคณิตศาสตร์ก็มานับตัวเลขนับใบ วิทยาศาสตร์ก็มาสอนเรื่องหน้าที่ของ ใบหน้าที่ของลำต้นหน้าที่ของราก การงานพื้นฐานอาชีพกับวิธีการปลูกวิธีการปักชำการขยายพันธุ์เห็นไหมนี่เป็นต้นเนาะท่านผู้ชม ในระดับมหาลัย ก็พูดถึงการสืบค้นข้อมูลการค้นคว้าการศึกษาวิจัยรวบรวมข้อมูลว่าแท้จริงแล้วต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ มาจากประเทศไหนเป็นของประเทศไทยหรือเปล่า คุณลักษณะอัตลักษณ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เอามาสาธยายอยู่ในบทแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทนะเห็นไหม ทำเป็นข้อมูลเป็นเล่มออกมาโหลดลงไปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook จำหน่ายทางออนไลน์ก็ได้นะอันนี้ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ คุณยายเพิ่นก็ไปงานดองตลอดนะงานดองนี่ก็สิมีต้นไม้มาเลี้ยง ยายขอสองต้นนะจ๊ะพ่อพิธีกรรูปหล่อ เสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์โกเมนยายมีแล้วล่ะแต่ว่าเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ยายยังไม่มีเพิ่นว่าเอาเลยยาย <laughs> เอาถุงให้พร้อมเนาะ คุณสมบัติอเนกอนันต์คุณประโยชน์นานับประการปลูกไว้เป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณ จบคลิปนี้สิไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เอาทางอินเทอร์เน็ตก็มี สั่งจองเอาเลยท่านผู้ชมเอ้ยเลือกเบิ่งดีๆจองเน็ตตัวใด ที่มันราคาพอซื้อได้ก็ซื้อนะเอามาปลูกไว้เบิ่งดีๆตัวใดที่มัน เน็ตปลอมก็อย่าไปซื้อนะทดสอบเบิ่งเลื่อนเบิ่งข้างล่างนะว่ามันมีคนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง บางคนก็คอมเมนต์ก็ดีมากของถึงแล้วนะคะของแท้ มันจะมีคนคอมเมนต์อยู่ข้างล่างเปิดเบิ่งดีๆนะตัวใดที่มันเป็นของปลอมก็บ่ต้องสั่งซื้อเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ มาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ขาวไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ที่ออเดอร์มาครับ ท่านผู้ชม มาอัปเดตความก้าวหน้าของเขาว่าเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วตั้งแต่สั่งซื้อมาเนาะเมื่อคลิปครั้งก่อนนู้นนะ